สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ครูก๊อบมาอีกแล้วนะครับ มาแนะนำคอร์สเรียนอีกแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวครูก๊อบจะพาน้องๆไปดูรายละเอียดคอร์สเรียนตรีโกณมิติชุด A นะครับเผื่อใครๆกำลังลังเลอยู่ว่าจะตัดสินใจซื้อคอร์สเรียนครูก๊อบดีไหม นะครับ เดี๋ยวครูก๊อบพาไปดูนะ มาฟังรายละเอียดกันนะ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่กำลังจะเข้ามาดูรายละเอียดคอร์สเรียนครูก๊อบนะ ไปที่เว็บไซต์นะครับ เข้าไปดูที่เว็บไซต์ math old school dot com นะ ก็เข้าไปที่ ยู อาร์ แอล นี่เนาะ เนี่ยขึ้นไปแถวข้างบนแล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์เสร็จปั๊บกด enter เนาะ มาที่เว็บไซต์ math old school dot com ก็คือหน้าเว็บจะเป็นแบบนี้ เขียวๆเรืองๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาเนาะ ตอนนี้ ในหน้าเว็บก็ยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนนะ อย่างตอนนี้ก็คือครูก๊อบมีคอร์สเดือดตัวนี้อยู่นะฮะ อันนี้มีแค่ไม่กี่วันเองนะ เดี๋ยวจะหมด เดี๋ยวจะหมดโปรแล้วนะ ตัว สองร้อยห้าสิบ นี่จะหมดวันที่ สิบห้า พฤษภานี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอันนี้ก็คือโปรประจำเดือน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ยกแพ็คนะครับ แถมคอร์สแอดมิชชั่นด้วยเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ใครสนใจโปรตัวนี้คลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ หรือแอดไลน์มาก็ได้ แอดไลน์มาถามครูก๊อบเลยนะ อ่าว่ามาต่อนะครับ สำหรับอันนี้นะครับคือคอร์สออนไลน์ที่ครูก๊อบมีวางจำหน่ายอยู่ ตอนนี้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ ราคามาตรฐาน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนี่ก็ไม่แพงแล้วนะ แต่โดนโปรเดือนนี้เข้าไป สองร้อยห้าสิบ นี่คือ <laughs> ยิ่งกว่าคำว่าถูกนะ มันถูกมาก ทำไมถึงถูกเดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นน้องๆก็คลิกรูปนี้เข้าไปได้เลยนะ คลิกปั๊บมันก็จะไปที่หน้าคอร์สออนไลน์ในเว็บไซต์เนี่ยเนาะ ก็จะมีคอร์สต่างๆ แล้วก็มีรายละเอียด ดูทันไหมรายละเอียดนะครับ วันนี้เดี๋ยวครูก๊อบจะมาแนะนำให้ดูหนึ่งคอร์สก่อนนะครับ คือตัวนี้นะตรีโกณมิติชุด A ตรีโกณมิติเนี่ยจะมีสองชุดนะครับ มันต้องแบ่งเพราะว่าเนื้อหามันเยอะจริงๆ สำหรับชุด A มีตั้งแต่อะไรไปถึงอะไร เราคลิกตัวนี้เข้าไปดูนะฮะ เข้ามาดูที่ตรีโกณมิติชุด A คลิกไปอ่าเข้าไปในนี้นะครับ ด้านล่างมันก็จะมีรายละเอียดนะ รายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ให้เรามาอ่านรายละเอียดตรงนี้ คอร์สตรีโกณมิติชุด A ของครูก๊อบเนี่ย มันจะมีตรงนี้ครับ ทั้งหมด สิบเจ็ด วิดีโอนะ มี อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สิบเจ็ด ใช้เวลาเรียนในคอร์สนี้ สิบสอง ชั่วโมง ห้าสิบเอ็ด นาที ตีซะ สิบสาม ชั่วโมง สิบสาม ชั่วโมงเนี่ย น้องๆไม่ต้องเรียนวันเดียวจบนะ เดี๋ยวจะจบด็อกเตอร์เร็วไปหน่อยนะครับ ก็ ค่อยๆเรียนวันละชั่วโมง วันละครึ่งชั่วโมง ค่อยๆเรียน แต่ให้ทันสอบนะครับ น้องๆ เสร็จแล้วอันนี้จะมีไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ด้วยนะ อันนี้มีไฟล์ พี ดี เอฟ ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ ปริ้นได้ เขียนทับบนแท็บเล็ตได้ ใครขี้เกียจปริ้นนะครับ ก็เขียนบนแท็บเล็ต ใครขยันปริ้นก็ไปปริ้นนะแล้วก็เข้าเล่มใส่ปกสักนิดนึงให้มันดูสวยๆนะครับ ส่วนหัวข้อที่ครูก๊อบสอนในคอร์สนี้น้องๆก็ลงมาดูแล้วก็คลิกคำว่าดูเพิ่มอ่ามาดูนะ คอร์สนี้มีอะไรบ้างครับ ใน อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สิบเจ็ด ครูก๊อบจะสอนตรีโกณมิติตั้งแต่เริ่มแรกเลยคือวงกลมหนึ่งหน่วยมันคืออะไรการนับมุมทวนเข็มตามเข็ม อี พี สอง ก็จะตามด้วยการอ่านค่าไซน์ค่าคอสรอบวงกลมหนึ่งหน่วย ตามด้วยการแปลงหน่วยระหว่างเรเดียนกับองศานี่นะ ต้องแปลงให้เป็นแปลงให้เร็ว การหาจุดปลายส่วนโค้งนะครับ ค่าตรีโกณมิติที่เกินหนึ่งรอบหายังไงนะ การหาค่าตรีโกณมิติที่เกินหนึ่งรอบต้องแบ่งเป็นสอง อี พี เลย มันเยอะมาก เราต้องสังเกตดูนะ ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง เนี่ย ไปถึง อี พี ที่หก เนี่ย วงกลมหนึ่งหน่วยล้วนๆ มันสำคัญมาก คือวงกลมหนึ่งหน่วยมันจะเป็นพื้นฐานสำคัญของตรีโกณมิติ ใครไม่สนใจหัวข้อนี้พลาด <laughs> บอกเลย ใครไม่สนใจหัวข้อวงกลมหนึ่งหน่วย จะเรียนตรีโกณมิติไม่รู้เรื่องฟันธงนะครับ จริงๆ ตามด้วยอะไร ถ้าวงกลมหนึ่งหน่วยได้แล้วก็จะมีสูตรนะฮะ รวมสูตรตรีโกณ น้องๆที่รู้สึกว่า sin A บวก B cos A บวก B อะไรใช้ยังไงทำไมอยู่ในคอร์สนี้หมดเลยนะฮะ cos A บวก B sin A บวก B นะครับ สูตรมุมสองเท่า สูตรมุมสามเท่า การเปลี่ยนผลบวกผลต่างเป็นผลคูณอะไรก็ว่าไป เยอะแยะ แล้วก็มีตรงนี้ครับ การหาระยะทางและความสูงในนะครับ กฎของโคไซน์และกฎของไซน์นะ อยู่ตรงนี้หมดเลย อี พี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วจบ ถ้าไม่จบนี่หัวระเบิดแน่นอนนะครับ อันนี้เนื้อหามันเยอะมากนะ อันนี้คือรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวครูก็พาไปดูทางหน้าวิดีโอด้วยว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเปิดตัวอย่างให้ดูเลย ให้ฟังเสียงจริงเลยนะครับ ก็ราคาของคอร์สเรียนนี้คือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ น้องๆ ซื้อราคานี้ก็ได้ ซื้อราคานี้เก็บยาวไปเลย เพราะว่าคอร์สเรียนครูก๊อบไม่หมดอายุนะครับ มีไฟล์ พี ดี เอฟ ไม่หมดอายุเก็บไว้ดูได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็สงสัยตรงไหนคือแคปถามครูก๊อบได้เลยนะ เพราะว่าครูก๊อบไม่มีแอดมินนะฮะ เพราะว่าเรื่องพวกนี้บางทีอ่ะเราไม่เข้าใจใช่ไหมหมายถึงว่าเราเรียนแล้วเราไม่เข้าใจ เราแคปมาถาม ถ้าเป็นแอดมินจะตอบไม่รู้เรื่อง เพราะเขาไม่ได้เป็นคนทำคอร์ส อันนี้ครูก๊อบตอบเอง ครูก๊อบรู้ว่าตรงไหนทำผิดเอาไว้ มีนะ มันมีจุดที่ครูก๊อบทำผิดแล้วครูก๊อบแก้ไว้ เพราะฉะนั้นถ้าใครถามอะไรมาตรงไหนแคปมาครูก๊อบเปิดดูได้ ตอบคำถามได้นะครับ นี่คือรายละเอียดของคอร์สตรีโกณมิติชุด A ราคา สี่ร้ อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อว่า ใครที่สั่งซื้อคอร์สเรียนครูก๊อบได้ผลิตภัณฑ์ได้ Product อะไรไปยังไงบ้างนะ ใครที่สั่งซื้อทางไลน์ปุ๊บ ครูก๊อบจะขออีเมล แล้วครูก๊อบก็จะส่งเมลไปให้ ในเมลมันมีอะไร ในเมลมีอะไรพาไปชำแหละดู นี่ครับ ถ้าใครได้ซื้อคอร์สไปแล้วจะได้อีเมลหน้าตาแบบนี้ เห็นไหม อีเมลหน้าตาแบบนี้ครูก๊อบจะส่งไปให้นะครับ ภายในอีเมลมันจะประกอบไปด้วยลิงก์นะลิงก์การเข้าเรียนกับไฟล์ พี ดี เอฟ เห็นไหมข้างล่างนี่คือไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ตัวนี้นะ ตัวไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยครูก๊อบคลิกเข้าไปให้ดูเลย เปิดให้ดูนะครับ นี่คือไฟล์ พี ดี เอฟ ที่น้องสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ เห็นไหมตรงนี้มันโหลดได้นะครับ โหลดเก็บไว้เลยนะ แล้วก็ปริ้นออกมาได้หรือเขียนทับได้ บางกรณีบางคนบอกว่าเคยเรียนไปแล้วแล้วเขียนไปแล้ว ก็ปริ้นใหม่ หรือว่าโหลดมาใหม่แล้วก็เขียนทับใหม่เรียนใหม่ได้ ในนี้จะมีเอกสารอยู่ทั้งหมดนะ น่าจะ สี่สิบหก หน้า สี่สิบหก หน้านี่เฉพาะชุด A นะครับ ชุด A ก็เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ อันนี้คือวงกลมหนึ่งหน่วยแบบที่ครูก๊อบใส่ค่าให้ วงกลมอันนี้ครูก๊อบเป็นคนพิมพ์เองนะครับ ครูก๊อบเป็นคนทำตัว Microsoft Word เองนะ อันเนี้ยพิมพ์เองกับมือทุกจุดทุกวงทั้งวงทั้งรอบวงจัดหน้าจัดอะไรเอง เพราะฉะนั้นให้รู้เลยว่าถ้าไปเจอที่ไหนครูก๊อบเป็นคนทำรูปนี้นะฮะ แล้วก็มีแบบฝึกหัด อ่า อันนี้คือในไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยน้องๆจะเห็นมีแบบฝึกหัด แล้วก็ทำให้ดูเฉลยหมดทุกข้อนี่แหละ อธิบายทุกข้อเลยว่าตัวไหนมายังไงนะครับ คิดได้เท่าไหร่โดยการอ่านวงกลมหนึ่งหน่วยตัวนี้ก็ไล่มานะครับ เนี่ยแบบฝึกหัดเฉลยให้หมดทุกข้อนะครับ นี่ เห็นไหม จนกระทั่งมาถึงอันนี้ก็จะเป็นรูปนะเป็นรูปของวงกลมที่แบ่งเป็นเรเดียนนะวิธีการแบ่งเป็นเรเดียนนะครูก๊อบก็ทำให้ดูนี่ครับ รูปนี้คือวงกลมหนึ่งหน่วยแบบเต็มฟอร์มนะเต็มรูปเลยคือจะเป็นอย่างนี้ อ่ามันจะมีมุมที่อยู่ข้างวงวงข้างในเนี่ยจะเป็นหน่วยเรเดียนนะครับ วงที่สองนี่จะเป็นหน่วยองศานะครับ แล้วก็ชี้ออกข้างนอกนี่คือตำแหน่งพิกัดต่างๆ อ่านเป็นองศาอ่านเป็นเรเดียนไซน์เป็นเท่าไหร่คอสเป็นเท่าไหร่นะ อันนี้เก็บไว้อ้างอิงนะ เอาไว้ดูได้ แล้วก็พาทำแบบฝึกหัดเนี่ยพาทำแบบฝึกหัดทั้งหมดนี่เลย จะได้แม่นๆเฉลยทุกข้อนะครับน้องๆนะอันนี้เฉลยทุกข้อก็อยากให้เข้าไปดูเข้ามาเรียนอันนี้กัน คือคือคอร์สตรีโกณมิติชุด A เนี่ยครูก๊อบแนะนำนะเป็นคอร์สแนะนำจริงๆแนะนำทุกคอร์สเพราะว่าตั้งใจทำทุกคอร์สแต่ใครที่รู้สึกว่าตรีโกณมันยากอ่ะมันยากจริงๆทำยังไงให้เราเข้าใจไม่ใช่ทำให้มันง่ายนะครับน้องๆอย่าหลงประเด็นอย่าไปทำให้มันง่ายเพราะมันไม่ง่าย ถ้าเรารู้สึกว่ามันง่ายเนี่ยมันต้องสงสัยแล้วนะ ว่าไอ้ที่รู้ว่ามันถูกจริงๆใช่ไหม <laughs> ถ้ามันง่ายนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่ใจตั้งใจทำให้ได้ ไม่ใช่ทำให้ง่ายนะครับ โอเคไหม นะก็เป็นเรื่องของตรีโกณมิตินะนับทวนเข็มนับตามเข็มนะนับแบบเรเดียนนับแบบองศามีหมดในนี้นะครับอ้าวเลื่อนลงมา ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของสูตรนะฮะสูตรตรีโกณน้องๆก็จะได้เรียนในคอร์สนี้เห็นไหม sin a บวก b sin a ลบ b cos a บวก b cos a ลบ b tan sin cos tan พวกนี้ได้เรียนหมดนะครับครูก๊อบก็จะมีโจทย์ตัวอย่างให้ดูแล้วก็ทำให้ดูทุกข้อนะฮะก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันอย่างนี้เนาะ โอ้สูตร สอง เอ เนี่ยมุมสองเท่าก็มานะครับมุม สาม เอ ก็มานะ นี่ สาม เอ ก็มีนะครับแล้วก็การเปลี่ยนผลคูณเป็นผลบวกหรือผลต่าง แล้วก็เป็นการเปลี่ยนผลบวกผลต่างให้เป็นผลคูณคือรวมสูตรจริงๆรวมสูตรทั้งหมดอยู่ในคอร์ส A นะครับน้องๆอย่าซื้อผิดคอร์สนะ อยู่ในคอร์ส A รวมทั้งการพิสูจน์เอกลักษณ์ต้องอธิบายก่อนเลยว่าการพิสูจน์เอกลักษณ์คืออะไรนะครูก๊อบอธิบายไว้ในคอร์สแล้วว่าเขาทำกันยังไงนะครับน้องๆหลายคนเนี่ย จำสูตรได้แต่พิสูจน์เอกลักษณ์ไม่ค่อยเก่งใช่ไหมเรามาฝึกไปพร้อมๆกันครูก๊อบเฉลยให้ดูหมดทุกข้อว่าข้อไหนดูยังไงนะครับ อ่าลงมาถึงตรงนี้เออตรงนี้ก็จะเป็นกฎของโคไซน์และกฎของไซน์ นะนี่ครับกฎของโคไซน์สามบรรทัดนี้คือกฎของโคไซน์เห็นไหมก็สอนวิธีการใช้รู้อะไรบ้างรู้อันที่หนึ่งรู้อันที่สองแทนอะไรใช้สูตรไหนวิธีการเลือกสูตรเลือกยังไงนะครับก็อธิบายในตัวอย่างเสร็จสรรพอยู่ในคอร์สนี้อยู่ในคอร์สตรีโกณมิติชุด A นะครับข้างล่างก็จะเป็นกฎของไซน์อีกทีหนึ่งอ่าก็ไล่ไล่ไล่ลงมาเรื่อยๆปิดท้ายด้วยเรื่องอะไร ปิดท้ายด้วยเรื่องของการหาระยะทางและความสูงนี่นะการหาระยะทางและความสูงก็มีรูปมีอะไรก็ทำให้หมดนะจนกระทั่งเป็นโจทย์ประยุกต์นี่จบนะสี่สิบหกหน้านะครับนี่คือชีต พี ดี เอฟ ที่เว้นที่ว่างเอาไว้ให้น้องๆเขียนเรียนไปด้วยกันกับวิดีโอครูก๊อบ โอเคไหมดูกันให้จุใจดูกันให้หมดไปเลยต่อมานะครับต่อมายังไม่สาแก่ใจ เราไปดูซิว่าเวลาคลิกลิงก์ไปแล้วหน้าคอร์สเรียนเป็นยังไงบางคนได้ลิงก์ครูก๊อบไปหาไม่เจอว่าเข้าตรงไหนนี่นะครับนี่นะครับลิงก์เป็นอย่างนี้เราก็คลิกตรงลิงก์เนี่ยแหละครับ มันก็จะกระโดดไปที่หน้า YouTube นะกระโดดไปที่หน้า YouTube ที่เราจะเรียนอ่ะครูก๊อบออกมาไปอีกทีหนึ่ง นี่นะฮะ กระโดดไปที่หน้า playlist ซึ่งไอ้เจ้า playlist อันเนี้ยน้องๆดูตรงนี้นี่ นะฮะ ครูก๊อบตั้งไว้ไม่เป็นสาธารณะเพราะฉะนั้นไม่มีทางหาเจอนะครับไม่มีทางหา playlist ตัวนี้ครูก๊อบเจอ มี playlist เอาไว้นี่ครับทั้งหมดสิบเจ็ดวิดีโอ โอเคไหม ถ้าเรากดที่รูปซ้ายมือเขียวๆเนี่ยกดปั๊บมันก็จะไปที่หน้า playlist ที่หน้า YouTube อันนี้มันเล่นแล้วนะนี่ครูก๊อบกดหยุด ห้ามไว้ทัน โอเคไหมเอ่อเดี๋ยวลองดูตัวอย่างการสอนสิ ตัวอย่างการสอน มีเนี่ยมีตั้งหลายวิดีโอ เอาเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยละกันนะ อันนี้สำคัญ ลองสัก อี พี สี่ อ่ะ มันคือการแบ่งขนมออกเป็นชิ้นๆ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าภาพตรงนี้มันจะเป็นภาพให้เราอ่ะสามารถที่จะกะตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วว่าพายส่วนสามแปลว่าแบ่งพายเป็นสามชิ้น และเอาหนึ่งชิ้น มันก็คือนี่ฮะพายส่วนสามใช่ป่ะ ก็คือแค่นี้ ถ้าสองพายส่วนสามน้องๆก็แรงเงาไปสองชิ้น มันก็ไปตกควอดแดนที่สอง ฉะนั้นสิ่งที่น้องๆต้องจำเนี่ยให้จำว่าการแบ่งพายออกเป็นกี่ชิ้นกี่ชิ้นเนี่ย มันก็คือการเอาขนมครึ่งวงกลมเนี่ยมาแบ่งเป็นชิ้นๆ เช่นถ้าโจทย์เขาต้องการสองพายส่วนสามก็แปลว่าเอาพายส่วนสาม สองชิ้น น้องๆก็มาตัดไปสองชิ้น ตกควอดแดนที่สอง ถ้าโจทย์เขาต้องการสามพายส่วนสี่นะอ่ะสามพายส่วนสี่น้องๆก็ต้องแบ่งเป็นพายส่วนสี่คือสี่ชิ้น และเอาสามชิ้นอ่ะตกควอดแดนที่สองเข้าใจไหมถ้าโจทย์เขาต้องการเจ็ดพายส่วนหกอ่ะเจ็ดพายส่วนหกเนี่ยก็แปลว่าให้เราแบ่งขนมเป็นหกชิ้น และเอาเจ็ดชิ้นอ้าวเขาต้องเขาต้องการเจ็ดชิ้น เราก็แบ่งไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก่อนเอาเอาแค่นี้ก่อนนะฮะหนึ่งส่วนหกใช่ไหมสองส่วนหก สามส่วนหก สี่ส่วนหก ห้าส่วนหก หกส่วนหกถ้าเจ็ดส่วนหกแปลว่าล้น ล้นก็ไปเอาชิ้นข้างล่าง ก็ไปจบที่ควอดแดนที่สามเข้าใจยังเนาะพอได้พอได้พอประมาณนะครับ
ส่วนข้างล่างตรงเนี้ยก็คืออีกหนึ่งพาย
ก็ดูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่แบบเราเรียนได้แล้วเรา speed ได้เนี่ยนะครับ ก็คือดูอยู่บน YouTube เนี่ยน้องๆสามารถที่จะ speed ได้อะไรได้ก็ดูไปตามที่ถนัดกรอไปกรอมาได้นะครับ โอเคเนอะเดี๋ยวเรามาดูนี้นิดนึงนะครับ คือวิดีโอเนี้ยครูก๊อบเคยเปิดไว้ให้บน YouTube นานแล้ว ก็มีน้องๆเข้ามาดูเรื่อยๆหลายปีก่อนนะ เรามาดูคอมเมนต์กันไหม คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับว่าเอ่อใครมาเขียนอะไรยังไงบ้างนะครับ เราลองมาอ่านความคิดเห็นของคนที่เคยเรียนไปแล้วนะครับ อย่างเช่นอ่าอันนี้ไหมนี่ครับ จะสอบสัปดาห์หน้า ครูที่โรงเรียนสอนไม่รู้เรื่องไปไวมาก พอมาดูคลิปช่องนี้แล้วเข้าใจมากๆ อ๋อมันทำแบบนี้นี่เองอ๋อก็ดีใจด้วยนะครับ หรืออันนี้ขอบคุณนะคะ เข้าใจขึ้นเยอะเลยเนาะก็ขอบคุณเหมือนกันครับ ดีใจที่ทุกคนเข้ามาดู คือครูก๊อบจะเป็นโรคชอบอ่านคอมเมนต์ดีๆอ่ะ <laughs> ต้องคอมเมนต์ดีๆด้วยนะ คอมเมนต์มาแล้วครูก๊อบอ่านแล้วโอ้มันมีกำลังใจนะฮะ สอนเข้าใจมากค่ะนะนู่นแต่ว่าดีใจนะ ดีใจทุกคนนะที่เข้ามาขอบใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่ใช่ ขอบคุณนะคะ เข้าใจขึ้นเยอะเลยใช่ไหมสอนเข้าใจมากครับอ่า เข้าใจกว่าครูที่โรงเรียนสอนอีกครับ นะก็สอนเข้าใจมากๆเลยค่ะโอเคมีสติกกงสติกเกอร์สอนดีมากค่ะ ขอบคุณมากมากนะคะพรุ่งนี้จะสอบแล้วเรียนออนไลน์ด้วยอ๋ออันนี้มันช่วงประมาณสองปีที่แล้วนะครับคอมเมนต์นี้มันก็จะเป็นช่วงประมาณว่าแบบอะไรนะโควิดใช่ไหมก็ต้องเรียนออนไลน์แล้วก็ต้องสอบด้วยโอเคเนาะ อาจารย์ที่โรงเรียนสอนไม่เข้าใจเลยพอดูคลิปของครูก๊อบผมก็เข้าใจเลยครับเอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> นี่ไม่ใช่หน้าม้านะครูก๊อบไม่เคยจ้างหน้าม้าไม่เคยให้ใครมาพิมพ์นำหรืออะไรนะให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับนี่ไม่ใช่หน้าม้านะหรือหรือว่าเขารู้จักครูก๊อบแล้วเป็นหน้าม้าอันนี้ไม่รู้จริงๆ เอ่ออันนี้สอบถามนะสอบถามครูก๊อบก็เข้าไปตอบแล้วเรียบร้อยนะครับสอบถามหน่อยครับทวนหรือตามใช้กับกรณีอะไรครับหรือมีค่าเท่ากันอยากดูคำตอบไหมอ่ะครูก๊อบเข้าไปตอบ นี่นะฮะ ทวนเข็มนาฬิกาวนซ้ายเป็นมุมบวกนี่ครับก็เข้าไปตอบ อันนี้คือตอนนั้นเข้ามาดูเฉยๆยังไม่ได้ซื้อคอร์สไม่ได้อะไรนะครูก๊อบก็เข้ามาดูว่าเออถ้ามีอะไรที่ตอบได้ครูก๊อบก็ตอบ เนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเคไหม ใครอยากจะเข้ามาอ่านคอมเมนต์ด้วยตัวเองก็เข้ามาได้นะที่ช่องครูก๊อบนะฮะครูก๊อบคณิตออนไลน์หรือ MATHOLDSCHOOL นะก็เข้ามาดูนะครับ มีอีกหลายคอร์สอีกหลายวิดีโอที่ มีคอมเมนต์อะไรก็น้องๆก็ลองเข้ามาขุดคุยเข้ามาดูกันได้โอเคไหม เอาละสำหรับใครที่สนใจคอร์สเรียนตรีโกณมิตินะครับคอร์สนี้นะราคามันสี่ร้อยเก้าสิบบาท นะฮะราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทราคามาตรฐานตอนไหนมีโปรโมชั่นอะไรยังไงน้องๆก็ลองเข้ามาดูที่เว็บไซต์ math old school dot com ราคาอาจจะมีแถมนู่นแถมนี่หรือลดราคาอะไรเป็นบางช่วงก็เข้ามาติดตามกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วก็แนะนำคอร์สเรียนนะครับตรีโกณมิติชุด A นะฮะสนใจยังไงก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามกันที่ได้ที่ ไลน์ at โอ อาร์ พี แปดเก้าเจ็ดหนึ่ง เค นะครับเป็น ไลน์ โอ เอ นะต้องมีตัว แอดข้างหน้าด้วย at โอ อาร์ พี แปดเก้าเจ็ดหนึ่ง เค นะครับโอเคก็วิดีโอนี้ก็อธิบายนานแล้วเนอะเดี๋ยวเบื่อกันนะครับแล้วเจอกันในคอร์สเรียนนะครับเดี๋ยวมีคอร์สอะไรดีๆเดี๋ยวครูก๊อบจะมาแนะนำนะครับพาเข้าไปดูตัวอย่างการสอนพาเข้าไปอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าเนอะสนุกสนุกนะครับสำหรับคอร์สนี้ใครสนใจทักมาสอบถามก่อนได้เลยนะครับด่วนๆนะครับถ้าช่วงไหนมีโปรมันจะหมดเร็วก็รีบเข้ามาทักเข้ามาซื้อเป็นเจ้าของซื้อเก็บไว้ได้เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้ไม่หมดอายุนะครับเผื่อใครจะขึ้นม ห้าแล้วจะได้เรียนนะครับ เอาละครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แวะมาดูจนจบนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ไปก่อนเนาะเดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีเนื้อหาดีๆเดี๋ยวจะมาเอาโพสต์ให้ดูกันให้เรียนกันนะครับสวัสดีครับ